อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับช่องแห่งการรีวิวแล้วก็รวมสาระดีๆนะครับคลิปนี้นะครับเรามาแนะนำ 9 อันดับ USB HUB ยี่ห้อไหนดีในปี 2021 นี้นะครับที่เชื่อมต่อได้หลายพอร์ตแล้วก็คุ้มค่าที่สุดจะมีรุ่นไหนบ้างไปชมกันครับในปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้คนส่วนใหญ่อาจจะมีอุปกรณ์ที่พกติดตัวหลายอย่างมากขึ้นโดยเฉพาะกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตไปจนถึงอุปกรณ์เสริมอย่างสายพ่วงหรือที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองต่างๆอย่างไรก็ตามสำหรับสายไอทีหลายๆคนแล้วอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ USB HUB นั่นเองแล้วก็แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้เรามาแนะนำ 9 อันดับ USB HUB ยี่ห้อไหนดีในปี 2021 นี้จะมีรุ่นไหนบ้างถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับเริ่มจากอันดับที่ 9 TP-Link USB HUB UH400 รุ่นนี้เป็นแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นมีช่องเสียบมาให้มากถึง 4 ช่องอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตากับคนไทยมากนักแต่แบรนด์นี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศญี่ปุ่นเลยล่ะครับโดย TP-Link นี้จะค่อนข้างมีชื่อเสียงกับเราเตอร์แล้วก็ USB HUB ต่างๆโดยเฉพาะกับรุ่น UH400 รุ่นนี้มีพอร์ตสำหรับ USB 3.2 Gen 1x1 หรือ USB 3.0 มาให้มากถึง 4 ช่องเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้งานกับแฟลชไดรฟ์หรืออุปกรณ์หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะใช้เพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมหรือว่าใช้ชาร์จโทรศัพท์ต่าง ๆ ก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากพอร์ต USB 3.0 นั้นให้ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลถึง 5 กิกะบิต อีกทั้งยังมีขนาดกระทัดรัดพกพาไปไหนมาไหนก็ง่ายสะดวกเลยครับ แล้วเจ้า USB HUB ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 590 บาทอันดับ 8 BASEUS USB HUB Smart Converter Round Box Hub เป็น USB 3.0 ผสม USB 2.0 เชื่อมต่อ USB Type C ขนาดพกพา ก็เป็น USB Hub ทรงกลมไม่เหมือนใคร รุ่นนี้เป็นแบบลูกผสมที่มีพอร์ตสำหรับ USB 3.0 โดยเฉพาะมา 1 ช่องแล้ว USB 2.0 อีก 3 ช่อง โดยทุกพอร์ตสามารถทำงานได้พร้อมกันและส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ตัว connector เป็นแบบ USB 3.2 Gen 1x1 ก็คือ USB 3.0 จึงเข้าคู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ๆ ทำให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นยังมี Micro Power รองรับการรันข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์ 4 เทราไบต์ได้อีกด้วย โดยใช้ได้ทั้งกับระบบ Windows แล้วก็ Mac นะครับ สายเชื่อมต่อยาว 10 เซนติเมตร แล้วก็หนักเพียงแค่ 40 กรัม เห็นตัวจิ๋วๆ แต่สามารถใช้งานได้ยาวนานและก็คงทนมากครับ แล้วก็เจ้า USB HUB รุ่นนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 110 บาท อันดับที่ 7 UGREEN USB HUB Adapter USB 3.0 Hub รุ่นนี้ส่งถ่ายข้อมูลรวดเร็วขั้นสุด 1,000 เมกะบิต ใช้กับคอมได้ทุกระบบ ก็เป็นอีกหนึ่ง USB HUB จาก UGREEN ที่คุณภาพอัดแน่นแต่ราคาไม่ไกลเกินเอื้อม เป็น USB HUB ขยายช่องเสียบ USB 3 พอร์ต รองรับ USB 3.2 Gen 1x1 หรือ USB Gen 3.0 ส่งถ่ายข้อมูลเร็วสูงสุด 1,000 เมกะบิต มาพร้อมกับพอร์ตพิเศษต่อสายอินเทอร์เน็ต RJ45 กิกะบิต ไว้ใช้กับคอมพิวเตอร์ทุกระบบได้แก่ Windows Vista OS แล้วก็ Linux ให้คุณได้ออนไลน์ได้ไม่สะดุดเลยครับ เจ้า USB HUB ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 559 บาท อันดับ 6 Vention USB HUB 2 in 1 รุ่นนี้เพิ่มความสะดวกด้วย connector แบบ Type A แล้วก็ Type C ในตัวเดียว USB HUB ตัวนี้ค่อนข้างจะมีความพิเศษมากกว่าตัวอื่นในส่วนของ connector แบบ Type A แล้วก็ Type C ในตัวเดียวกันทำให้คุณสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย ใช้งานจนครบในตัวเดียว ตัวเครื่องมีช่องเสียบ USB 3.2 Gen 1x1 หรือ USB 3.0 มาให้มากถึง 4 ช่อง คุณจึงสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างอิสระมากขึ้น ตัวพอร์ตสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ด้วยความเร็วสูงถึง 5 กิกะบิต ทั้ง 4 พอร์ตไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์ USB เมาส์หรือแป้นพิมพ์ ก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจสำหรับคนที่ต้องใช้อุปกรณ์สลับไปมาบ่อยๆ ขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับสำหรับ USB HUB รุ่นนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 299 บาท อันดับ 5 UGREEN USB HUB รุ่น C0873 รุ่นนี้เชื่อมต่อด้วย USB Type C ใช้งานได้สารพัดรูปแบบจาก 8 พอร์ต ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เป็นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของ UGREEN เพราะคุณภาพครบถ้วน ใช้งานได้สารพัดรูปแบบด้วยพอร์ตทั้ง 8 ไม่เพียงแค่ USB 3.2 Gen 1x1 หรือ USB 3.0 ถึง 3 พอร์ต แล้วก็ USB Type C อีก 1 พอร์ต แต่ยังสามารถเชื่อมต่อ SD card หรือ TF card ได้ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อโปรเจคเตอร์ทั้ง VGA ด้วยความละเอียดสูง 1080p แล้วก็ HDMI ด้วยความละเอียดแบบ 4K อีกด้วย ตัวอุปกรณ์รองรับระบบปฏิบัติการทั้ง Windows และก็ Mac OS ที่สำคัญผู้ใช้ยังสามารถเชื่อมต่อสายแลนเพื่ออินเทอร์เน็ตที่เสถียรมากขึ้น แถมวัสดุเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยซึ่งแข็งแรงทนทาน ช่วยระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยครับสำหรับ USB HUB ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,390 บาท อันดับ 4 Orico USB HUB รุ่นนี้มาพร้อมกับสวิตช์เปิดปิดอุปกรณ์ USB ช่วยให้ประหยัดพลังงาน หากคุณอยากเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับอุปกรณ์ต่างๆ และประหยัดพลังงานไปในเวลาเดียวกันแล้วล่ะก็เราขอแนะนำ USB HUB จาก Orico รุ่น W9PS4-U3 รุ่นนี้เลยครับ ซึ่งมีฟังก์ชันพิเศษกว่าตัวอื่นๆ ตรงสวิตช์เปิดปิดปุ่ม USB โดยมีไฟแสดงสถานะการทำงานและเชื่อมต่ออยู่ ทำให้คุณตรวจสอบได้อย่างง่ายดาย USB HUB รุ่นนี้สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ แฟลชไดรฟ์หรือคีย์บอร์ด แถมไม่ต้องลง driver หรือพึ่งพาอุปกรณ์อื่นๆ ในการจ่ายไฟ จึงทำให้คุณสามารถใช้งานต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายครับ แล้วก็ USB HUB รุ่นนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 650 บาท อันดับ 3 Vention USB HUB 9 in 1 หัว USB Type C รุ่นนี้มีช่องให้เสียบกับอุปกรณ์หลากหลายถึง 6 รูปแบบพร้อมความเร็วสูง ตอบโจทย์และครอบคลุมทุกการใช้งานของคุณกับ USB HUB จาก Vention รุ่นนี้ที่มีช่องสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ มากถึง 9 ช่อง โดยมีช่องสำหรับ USB และ 3.2 Gen 1x1 หรือ USB 3.0 มาให้มากถึง 3 ช่อง อีกทั้งยังมีรูเสียบสำหรับสายแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรและสำหรับลำโพงต่างๆ พร้อมสาย HDMI ที่ให้ความละเอียดแบบ 4K สูงถึง 3,840 คูณ 2,160 พิกเซลเลยทีเดียว สายเสียบเป็นแบบ Type C เหมาะสำหรับโน้ตบุ๊กหลายๆ เครื่อง รวมถึง MacBook แถมยังมีช่องเสียบแบบ PD จึงรองรับการใช้การ์ดได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีเครื่องอ่านการ์ดแบบ SD card หรือ TF card สามารถเสียบแล้วก็อ่านพร้อมกันได้ 2 ใบ โดยไม่ต้องถอดเข้าออก เรียกได้ว่าครบทุกการใช้งานเลยนะครับสำหรับ USB HUB รุ่นนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,490 บาท ไปจนถึง 2,390 บาท อันดับ 2 Belkin USB HUB Multimedia Hub Connect USB-C ตัวนี้มีช่องเชื่อมต่อ USB 4 ช่องเสียบสายแลนต่ออินเทอร์เน็ตได้ ให้การเชื่อมต่อต่างๆของคุณครบวงจรด้วย USB HUB ของ Belkin ตัวนี้ที่มีพอร์ตต่างๆ ทั้ง USB 3.2 Gen 1x1 หรือ USB 3.0 มามากถึง 2 ช่อง ด้วยความเร็วการถ่ายโอน 5 กิกะบิต และ USB 3.2 Gen 1x2 ช่อง Type C ที่ถ่ายโอนความเร็วถึง 10 กิกะบิต นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ SD card และ HDMI ที่รองรับระบบ 4K มาให้อีกด้วย ตัวอุปกรณ์ทำจากอลูมิเนียมคุณภาพดี มีความทนทานสูง อีกทั้งยังไม่เก็บสะสมความร้อนในตัว จึงทำให้การใช้งานของคุณมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จุดพิเศษของ USB HUB ตัวนี้อีกประการหนึ่งนั่นก็คือมีช่องเสียบสำหรับสายแลนที่ช่วยให้อินเทอร์เน็ตของคุณเสถียรด้วยความเร็วสูงถึง 1 กิกะบิตเลยทีเดียวสำหรับ USB HUB รุ่นนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,590 บาท อันดับ 1 Orico USB HUB MC MC-U601P ตัวนี้สามารถเสียบการ์ด SD card หรือ TF card พร้อมกันได้ วัสดุทนทานช่วยระบายความร้อนได้ดี เป็นแบรนด์ชั้นนำอุปกรณ์เทคโนโลยีแล้วก็ IT อย่าง Orico ก็ไม่พลาดที่จะจัดจำหน่าย USB HUB ออกมาอย่างรุ่น MC-601P รุ่นนี้ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติต่างๆ หลากหลายโดยรองรับช่องเสียบ USB มากถึง 2 ช่อง อีกทั้งยังสามารถใช้งานกับการ์ด SD card TF card พร้อมกันด้วยความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลที่ 5 กิกะบิต แล้วก็มีช่องเสียบ Type C PD สำหรับการชาร์จไฟอีกด้วย หากใครที่มีโทรทัศน์จอใหญ่แล้วต้องการดูหนังอุปกรณ์นี้ก็ตอบโจทย์คุณได้เลยครับ เพราะสามารถเสียบ HDMI ซึ่งสนับสนุนความละเอียดมากถึง 4K เลยทีเดียว ตัววัสดุทำจากอลูมิเนียมอลลอย จึงสามารถระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็การใช้งานนั้นต้องบอกว่าหายห่วงเลยนะครับ เพราะว่ามีประกันมาให้นานถึง 2 ปีเลยทีเดียว แล้วก็เจ้า Orico ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,490 บาท ครับผมสำหรับการเลือก USB HUB นั้นนะครับ แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับเป็นเรื่องง่ายนะครับที่ทุกคนสามารถทำความเข้าใจได้ด้วยตนเองนะครับ เพียงแค่คำนึงถึงสเปค แล้วก็เลือกรุ่นที่ใช้งานกับอุปกรณ์นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์นะครับแล้วก็ปริมาณช่อง แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ว่าจะชอบประมาณไหนนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ